Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูทัศนียาขวัญมานะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนคำศัพท์ในเรื่องของ sport sport ก็คือคำศัพท์เรื่องของกีฬาค่ะ มาดูกันเลยคำแรกค่ะ ping pong ping pong หมายถึงกีฬาปิงปองค่ะ baseball baseball หมายถึงกีฬาเบสบอลค่ะ basketball basketball หมายถึงกีฬาบาสเกตบอลค่ะ gymnastic gymnastic หมายถึงกีฬายิมนาสติกค่ะ swimming swimming หมายถึงกีฬาว่ายน้ำค่ะ soccer soccer หมายถึงกีฬาฟุตบอลค่ะ badminton badminton หมายถึงกีฬาแบดมินตันค่ะ running running หมายถึงกีฬาวิ่งค่ะ taekwondo taekwondo หมายถึงกีฬาเทควันโดค่ะ volleyball volleyball หมายถึงกีฬาวอลเลย์บอลค่ะ tennis tennis หมายถึงกีฬาเทนนิสค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ในเรื่องของสปอร์ตก็คือกีฬาค่ะ วันนี้นะคะมาดูคำถามค่ะว่าคุณชอบกีฬาอะไรนะคะ สามารถถามได้แบบนี้ค่ะ What sport do you like? What sport do you like? ก็คือคุณชอบกีฬาอะไรนะคะ เวลาเราตอบค่ะ I like ตรงนี้ก็ตามด้วยชื่อกีฬานะคะ For example, I like soccer. I like soccer. I like badminton. I like volleyball ค่ะ นักเรียนก็สามารถดูคลิปตรงนี้แล้วก็ฝึกอ่านฝึกท่องคำศัพท์ได้นะคะ คุณครูก็ถามคำถามถึงนักเรียนทุกคนเลยนะคะ What sport do you like? What sport do you like? นักเรียนสามารถส่งคลิปคำตอบมาทางช่องทางไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย